น่อยได้ไหม ยามเธอหลับไหลเอาฉันไปหาเธอได้ไหม
โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ในช่อง C4 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกฟิลเตอร์ 5 ฟิลเตอร์นะครับผมเดี๋ยวไปดูฟิลเตอร์แรกเลยนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแจกฟิลเตอร์อีกต่อไปนะครับผมโอเคครับไปครับนี่เป็นฟิลเตอร์แรกนะครับ เราก็จะแยกร่างได้แบบนี้นะครับ นี่โบกมือแบบนี้นะครับ ที่เขาฮิตใน TikTok เขาเต้นกันนะครับผมเดี๋ยวเพลง ประมาณนี้นะผมใครอยากได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีหานะครับ ไปดูกันเลยนะครับ วิธีหาหายังไงนะครับผม
โอเคนะครับ เราก็จะมาหาฟิลเตอร์แรกกันนะครับ พิมพ์ไปว่า CLONE นะครับ DANC นะครับผมรอมันหาแป๊บหนึ่งนะครับ แยกร่างแบบนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็เลือกได้เลยนะครับผมมันมีหลายแบบนะครับว่าเราจะแบบไหนนะครับผม โอเค มีแบบปีศาจก็มีนะครับผมแบบนี้ก็มีนะผมมีทุกอย่างเลยนะครับผม อยากได้แบบไหนก็เลือกเอานะครับผมนี่นะครับผมมีแบบเยอะมากเลยนะครับ มีแบบหลากสีก็มีนะครับ โอเคนะผมเดี๋ยวไปดูฟิลเตอร์ที่ 2 กันเลยนะครับ
โอเคครับอันนี้เป็นฟิลเตอร์ที่2นะครับ มันจะเป็นตามแบบจังหวะเรานะครับ แบบนี้นะผมนี่นะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีหายังไงนะครับเดี๋ยวเปิด
หน่อยได้ไหม
แบบนี้นะผม ยามเธอหลับไหล
ยามเธอหลับไหล เพียงแค่คืนเดียวฉันไปหา
มันจะเป็นตามจังหวะนี้นะครับ
โอเคนะครับ เรามาดูฟิลเตอร์ที่ 2 นะครับ พิมพ์ไปว่า MOTION ต้องเว้นด้วยนะครับผม นี่นะครับผมฟิลเตอร์ เป็นแบบมัวๆนะครับผมที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีฟิลเตอร์อีกมากมายนะผมให้เราเลือกนะครับผม โอเคนะผมเดี๋ยวไปดูฟิลเตอร์ที่ 3 กันเลยนะครับ
โอเคครับอันนี้เป็นฟิลเตอร์ที่3แล้วนะครับผมอันนี้เป็นฟิลเตอร์หมีนะครับผมใครอยากได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีหานะครับนี่นะผมมันจะแบบขาวมากเลยนะขาวจั๊วะเลยนะผมกับขาวโบ๊ะเลยบะเราซัมเบ้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการหาเลยนะครับ
โอเคครับ เรามาดูฟิลเตอร์ที่ 3 กันนะครับ พิมพ์ไปว่า TEDDY นะครับผม แล้วก็ลูกน้ำข้างบนนะครับผม แล้วก็ตัว S นะครับผม โอเค นี่นะผมเป็นรูปหมีนะครับผม เป็นรูปหมีนะผม เป็นรูปหมีนั่นเองนะครับผม นี่กดเข้าไปนะครับผม นี่ก็จะเป็นรูปหมีแบบนี้นะครับผม ใครอยากได้นะครับผม มีเยอะมากมายเลยนะครับ โอเคนะผม เดี๋ยวไปดูฟิลเตอร์ที่ 4 กันเลยนะครับ
โอเคครับอันนี้เป็นฟิลเตอร์ที่4แล้วนะครับผม อันนี้นะครับผมนี่ ฟิลเตอร์ที่4นะครับผมมันมีหลายแบบเลยนะครับแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมไปหาวิธีการหาเลยนะครับว่ามันชื่ออะไรนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูฟิลเตอร์ที่ 4 กันเลยนะครับ พิมพ์ไปว่า M Y นะครับผม G L I T T นะครับผม E R ด้วยนะครับผม นี่นะครับผมเอ้ยไม่ใช่อันนี้ อันไหนนะ my G I T E E R อ๋ออันนี้นะครับผมเอาไปไหนแล้วเมื่อกี้ แป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะผมฟิลเตอร์นี้นะครับผม นี่นะครับผมไปหากันดูได้นะครับผมโอเค
อันนี้ก็เป็นฟิลเตอร์ที่ 5 นะครับ เป็นแบบมีข่าวขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูชื่อนะครับ ว่าเป็นชื่ออะไรนะผมฟิลเตอร์สุดท้ายนะครับอยากให้ผมแจกฟิลเตอร์อะไรอีกนะครับผมฝากกดติดตามผมเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูชื่อนี้ต่อไปดูชื่อฟิลเตอร์นี้เลยนะครับ
โอเคอันนี้เป็นต่อไปฟิลเตอร์ที่ 5 นะครับผม พิมพ์ไปว่า DEVIL นะครับผม แล้วก็นี่นะครับผมเจอแล้วนะครับผมมันเป็นแบบเขี้ยวข้างบนนะครับผม พิมพ์ตามเลยนะครับผมพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะผม slow ด้วยนะครับผมมีหลายแบบนะครับผมให้เลือกนะครับผมเราอยากเอาแบบไหนก็เลือกเอาเลยนะผม
เป็นไงบ้างครับผมแต่ละฟิลเตอร์นะครับผมใครอยากให้ผมแจกฟิลเตอร์อะไรอีกนะผมฝากกดติดตามให้ผมนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับผมคลิปนี้ผมขอลาครับเดี๋ยวนะครับผมมีอีกฟิลเตอร์นึงนะผมที่จะมาแจกนะครับผมโอเคฟิลเตอร์ที่ฮิตกันในตอนนี้ใน TikTok เลยนะครับผมครับผมเดี๋ยวไปดูฟิลเตอร์ต่อไปเลยนะครับว่าชื่ออะไรนะครับผมโอเคครับ
เป็นคนผิด ฉันเองมันก็แย่แต่สัญญาจะไม่กลับทำอีก จูบหน่อยได้ไหม ยามเธอหลับไหล เพียงแค่คืนเดียวฉันไปหาเธอได้ไหม
โอเคครับผมมาอันเดี๋ยวผมแถมอันสุดท้ายนะครับผมเป็นฟิลเตอร์ที่ 6 แล้วกันนะครับผมพิมพ์ไปว่า SEKE นะครับผม TIKA นะครับผม นี่นะผมเป็นฟิลเตอร์อันนี้นะผมที่เขาฮิตกันตอนนี้นะครับผม เป็นฟิลเตอร์แถมให้นะครับผมที่เขาฮิตตอนนี้นะผมพร้อมเสียงเอฟเฟกต์เลยนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ใครชอบใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ มานะครับผมจะสอนใส่ฟิลเตอร์ให้เข้ากับเพลงให้ตรงกับเพลงนะครับวิธีการทำนะครับผมเราเข้าไปที่ TikTok นะครับผมหาเพลงที่เราจะเอานะครับผมเราหาเพลงคำว่า ผมเอาเพลงจูบหน่อยได้ไหมนะผมเพลงนี้นะครับผม
จะไม่กลับทำอีก
เปิดกันนะ
จูบหน่อยได้ไหม
โอเคนะครับผม
ยามว่ารักเอง
เดี๋ยว หาเพลงที่เป็น slow
ที่ผ่านมาให้ฉันเป็นคนผิด
อันนี้ผมเป็นที่มัน slow นะครับผมทีนี้เราก็กดเพิ่มโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับผม โอเคแล้วก็หาที่เราจะเอานะครับผมเมื่อกี้นะครับฟิลเตอร์นี้นะครับผม มันยังเป็นเสียงต้นฉบับอยู่ใช่ป่ะครับแล้วก็เราก็ลดเสียงให้มันสุดเลยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับผม เพิ่มเสียงเราเข้ามานะครับ กดคัดลอกเสียงนะผมปึ๊บมาอย่างนี้นะผม แล้วก็จะได้แบบนี้นะครับผมกดเพิ่มเสียงเข้ามาเลยนะครับ เพิ่มเลย
ที่ผ่านมาให้ฉันเป็นคนผิด
ก็มันจะ ดูจังหวะก่อนนะผม
ฉันเองมันก็แย่แต่สัญญาจะไม่
โอเคจังหวะมันขึ้นเร็วกว่าใช่ปะครับ ปึ๊บแล้วก็เอาลบอันนี้ออกแล้วก็เลื่อนมาข้างหน้า เลื่อนนะผมแป๊บหนึ่งเลื่อน เราจะเลื่อนยังไงเอาหนึ่งนะ
ฉัน
อ๋อเราต้องไปกดมาตรงนี้นะผมปะย่อให้มันเล็กลง
คนผิด ฉันหนึ่งมันก็แย่แต่สัญญาจะไม่กระทำอีกจูบ
แป๊บนึงนะครับผม เราเริ่มตอนไหนเดี๋ยวเอฟเฟกต์เราเปลี่ยนตอนประมาณ ตึ๊บประมาณครึ่ง 5.5 นะผม 0.5.5 มา
คนผิด ฉันหนึ่งมันก็แย่แต่สัญญาจะไม่กระทำอีกจูบ
เดี๋ยวรอแล้วผม โอเค ประมาณนี้นะผมกดบันทึกนะครับผม ดีมันจะตรงกันหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ตรงเราก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับผม มาตรงนี้นะครับผมกดลบไปนะครับอันเก่า ลบไปเลยแล้วก็กดเพิ่มมานะครับผมกดเพิ่ม ปึ๊บอย่างนี้นะผมเอาเข้ามานะครับผม
คนผิด
ปึ๊บอย่างนี้นะครับผมมาดูกันว่า พอดียังครับผม
คน
นะ
ไม่กระทำอีกจูบ
มันช้ามัน เพลงมันช้าเกินไปแล้วผมปรับให้มันเร็วขึ้นนะผมกดคำว่า ความเร็วนะผมเปิดมา1อันตึ๊ดอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยว เพิ่มมา1นะผม อย่างนี้นะผม
ผิด ฉันหนึ่งมันก็แย่แต่สัญญาจะไม่กระทำอีก
ทำให้มันเร็วขึ้นนะผม
จูบหน่อยได้ไหม
ตืด นี่นะผมพอดีนะครับผมก็
ยามเธอหลับไหล
จะพอดีเลยนะครับผมกับที่เราทำนะครับผม
เพียงแค่คืนเดียวฉันไปหา
ดูใหม่นะครับผม
คนผิด ฉันหนึ่งมันก็แย่แต่สัญญาจะไม่กระทำอีก
เอาเสียงเข้าไปนะผมมันจะพอดีนะครับผม ตืด
จูบหน่อยได้ไหม
พอจุพอดีแล้วผมเปลี่ยนสีพอดีนะครับผม
ยามเธอหลับไหล
คลิปนี้ผมใครชอบใจไงลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับที่กดติดตามผมนะครับขอบคุณครับ